พี่ชายคุณเขาบอกกับผมว่า ถ้าเขาเลือกได้นะ เขาก็คงอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ถ้าคุณทนไม่ได้ถ้าไม่มีเขา เขาเองก็ทนไม่ได้เหมือนกัน ที่ต้องเห็นคุณร้องไห้ แล้วก็ทำร้ายตัวเองแบบนี้ ถ้าคุณรักพี่ชายคุณ คุณจะทำแบบนี้เลยนะ คุณต้องเข้มแข็ง เหมือนอย่างที่พี่ชายคุณสอนสิ พิสูจน์ให้เขาเห็น ว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง แล้วก็ทำให้เขาภูมิใจในตัวคุณสิ
พี่อยากให้กิ่งมีชีวิตอยู่ต่อไป พี่อยากเห็นกิ่งยิ้ม อยากเห็นกิ่งหัวเราะ อยากฟังกิ่งร้องเพลง และใช้ชีวิตต่อไปโดยไม่มีพี่ วันนี้อาจจะโชคร้ายหน่อย แต่กิ่งเชื่อพี่สิ ว่าโชคร้ายมันอยู่กับเราไม่นานหรอก วันหนึ่ง สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับน้องของพี่ ไม่ร้องนะ คนเก่ง
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้